วันนี้นะครับ amado นะครับเป็นสุดยอดของบริษัทที่พัฒนาคอลลาเจนนะครับนี่คือคอลลาเจนที่บำรุงผิวนะฮะ3กระป๋องเนี่ยปกติ 3,000 กว่าบาทนะครับวันนี้เปิดโปรโมชั่นเลยนะฮะ3กระป๋องกินได้ 3 เดือนนะครับในราคาเพียง 2,990 บาทนะครับแต่ว่าวันนี้นะฮะเราจะไล่ของแถมให้ดูนะครับซึ่งวันนี้ทั้งเซตนี้จะเป็นเซต universe ของคอลลาเจนทั้งหมด 10 ชิ้นนะครับรวม 3 ชิ้นที่วางอยู่ตรงหน้าแล้วนะฮะนอกจากจะได้คอลลาเจนที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีแล้วผิวใสแล้วลดฝ้ากระจุดด่างดำนะครับเอาแบบเม็ดของเกาหลีไปอีกฮะ อันนี้เป็นเม็ดฟูของเกาหลีนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นกูต้านะฮะแบบละลายน้ำผสมกับคอลลาเจนแบบละลายน้ำนะครับ กินไปประมาณ 7 วันผิวจะลื่นขึ้นนะครับ ฝ้ากระแลดูจางลงนะฮะ อันนี้ 6 ชิ้นแล้วนะครับ ราคาเดิม 2,990 นะครับ แล้วเอาคอลลาเจนแบบเม็ดไปอีกครับ อันนี้เนี่ยลดสิวนะฮะ แล้วก็ทำให้ผิวแลดูกระจ่างใส แล้วก็มีเลือดฝาดนะครับ นี่นะฮะ เอาไปอีก 3 ขวดนะครับ ตอนนี้ 9 ชิ้นแล้วนะฮะ ราคาเดิมนะครับ 2,990 นะครับ แล้วก็จริงๆ เซตนี้ต้องบอกว่าแถมอีก 5 ชิ้น แต่ว่านับรวมเป็นเซตเดียวก็พอครับ นี่คือเซตครีมคอลลาเจนที่ชโลมคอลลาเจนจากภายนอกสู่ภายในด้วยนะครับ ทั้งหมด 10 ชิ้นนี้ครับ เรายังคงขายราคาเดิมครับ 2,990 บาทได้ไปเลยครับ 10 ชิ้นแบบนี้เป็นเซตจักรวาลของคอลลาเจนทั้งหมดครับ ทั้งกินและผิวใสฟูนะฮะ เป็นกูต้าเม็ดฟูผสมคอลลาเจนนะครับ ให้ผิวกระจ่างใสนะครับ แล้วก็ลดสิวนะฮะ ผิวอมชมพูนะครับ 9 ชิ้นนี้บวกครีมคอลลาเจนนะครับ ที่เป็นคอลลาเจนแบบใสซึมลึกเข้าผิว ทาจากภายนอกสู่ภายในนะฮะ ทั้งหมดนี้จาก 13,280 ครับ จ่ายแค่ 2,990 บาท จัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางก็ฟรี สนใจแล้ว inbox มาได้เลยนะครับ แต่เน้นย้ำว่าเป็นเก็บปลายทางจะปลอดภัยที่สุดนะระวังโฟกัสนะครับ เก็บปลายทางจะปลอดภัยที่สุดนะครับ หรือว่าจะดูบัตรตัวแทนแล้วโอนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆมาคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยโอนมาที่ชั้น 2,000 สี่ได้ของเลย อันนี้โอนแล้วหายเลยนะครับ เน้นย้ำ1ให้ดูบัตรตัวแทน 2 เก็บเงินปลายทางปลอดภัยที่สุดนะครับ 10 ชิ้นนี้ 2,990 บาทครับ Happy New Year ครับ สั่งให้ทันนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ